ถ้าเราทำสิ่งนี้ไปให้ลูกค้ากลุ่มนี้จะทำให้ลูกค้าเนี่ย มีแนวโน้มที่จะซื้อกับเรามากขึ้น สวัสดีครับ ผมเคนครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง Sales Funnel นะครับ เนื่องจากว่าผมได้มีโอกาสไปเสนองานลูกค้ามาเกี่ยวกับการทำ Lead Generation รวมถึงการสร้าง Sales Funnel นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการทำ Sales Funnel ในวิดีโอนี้นะครับ เพราะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากจะให้คิดถึงว่า Sales Funnel คืออะไร Funnel ก็ย่อมาจากกรวยใช่ไหมครับ คือว่าก็จะมาจาก ลูกค้าเห็นเราเข้ามาเว็บไซต์เรากดสั่งซื้อ อะไรเงี้ยครับไปเรื่อยๆ ก็คือเป็นเหมือน funnel เนอะนี่เขาเรียกว่า funnel Sales Funnel ก็คือว่าเป็น ตัวกรวยเนี่ยแหละที่มันกรองลูกค้าทางด้านเกี่ยวกับการขายนะครับ อย่างเช่นลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะเข้ามาดูเห็นเว็บไซต์เรา 10,000 คน แล้วก็มากดที่สินค้าเหลือ 3,000 คน กดจะสั่งซื้อเหลือ 2,000 คน สั่งซื้อจริงเหลือ 500 คนอะไรเงี้ยครับ ก็คืออยากให้เห็นภาพว่ามันจะมาเป็นกรวยทางด้านเกี่ยวกับการขายนะครับ ซึ่งจริงๆ loop ของมันมีมากกว่านั้น จุดเริ่มต้นของมันเลยมาจากการที่เราต้องมี traffic เข้ามาที่เว็บไซต์เราก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งผมจะขอย้อนตั้งแต่แรกเนอะ process มันคือว่ามี traffic เสร็จก็มาที่ sales funnel เรา แล้วก็เข้าสู่ process ของ sales funnel นะครับ ผมย้อนความนิดนึงเรื่องลง traffic เนี่ยนะครับ มันมาจากหลายทาง อย่างแรกเลยเราต้องรู้จักลูกค้าของเราก่อนนะครับ ว่าลูกค้าของเราเป็นใคร เราต้องดูว่าเขาเป็นชายหญิงอายุเท่าไหร่ ชอบอะไรอยู่ตรงไหน ติดตามใคร พยายามรู้ให้ลึกซึ้งพฤติกรรมยังไง เวลาไหนทำอะไรบ้าง เพื่อที่ว่าเราจะรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน เราจะได้ไป target เขาถูก การ target มีได้หลายวิธี อย่างแรกก็คือการทำโฆษณาใช่ไหมครับ อย่างเช่น Facebook Ad Google Ad YouTube Ad หรือ IG อันที่ 2 คือเราอาจจะทำพวก Instagram ก็ได้ ให้อินฟลูเอนเซอร์ช่วยโปรโมทสินค้าของเรา เพราะเรารู้ว่าลูกค้าเราเนี่ยติดตามใคร หรือว่าอาจจะมาจาก Google ที่ลูกค้า search อะไร ชอบอยากจะหาของเราเนี่ยเขาจะพิมพ์คำว่าอะไร แล้วก็ไปสร้าง ad หรือจะทำ SEO เพื่อให้ลูกค้าหาเราเจอก็ได้ครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันคือ traffic ที่มายังตัว Sales Page ของเรา Sales Page ก็คือเหมือน Landing Page หรือตัวหน้าเว็บเพจนี่แหละ ที่รองรับ traffic ที่เข้ามา ซึ่งเหล่านี้มันเป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของ Sales Funnel เนอะ ก็เป็น traffic ที่เข้ามาตรงหน้า Sales Page ตรงนี้ ซึ่ง Sales Page เนี่ย มันมีคนที่เขาแนะนำว่ามีอะไรควรจะมีอะไรบ้างนะครับบน Sales Page อย่างแรกเลยควรจะมีพวกเกี่ยวกับ hook หรือว่าเห็นแล้วเอ้ยอยากที่จะ เขาเรียกว่าชอบ ตรงใจกับคนที่เข้ามาแหละ เหมือนคล้ายๆ headline ของหนังสือพิมพ์อะไรก็ตาม หรือว่าถ้าเราสังเกตเราเห็นอะไร banner ไหนแล้วมันแบบว่ามีขึ้นมาให้เห็นชัดๆสามารถเห็นถ้าเราสนใจอย่างเร็วๆครับ อันนี้เป็นเหมือน hook พอเราได้ความสนใจจากกลุ่ม traffic ที่เข้ามาแล้ว ก็จะมีพวก story ก็เล่าว่าผลิตภัณฑ์ของเราดียังไง บริการดียังไง ก็เล่า story ทำไมเขาต้องซื้อของเรา ตรง story มีรายละเอียดอีกเยอะนะ ผมขอข้ามนิดนึง แล้วก็ไปถึงตัว pitch pitch ก็คือว่าลูกค้ากด ให้รายละเอียดเรา หรือสั่งซื้อสินค้าเรา อะไรก็ตามแหละที่เราเป็น goal ของตัว sales funnel เราเนี่ยแหละ ก็คือ เราก็ให้เขากดเข้าไป หลังจากนั้นเขาก็อาจจะซื้อแล้วหรือว่าลงทะเบียนกับเราแล้ว เราก็จะได้ข้อมูลของลูกค้ามาใช่ไหมครับ หลังจากได้ข้อมูลลูกค้าเสร็จ เราจะมีการทำอีเมล follow up กรณีที่เกิดว่าเว็บไซต์เราเนี่ยมีขายของหลายอย่าง หรือว่ามีการ up sell cross sell เราก็สามารถทำได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในตัว sales funnel นี้นะครับ ส่วนอีเมลตัวนี้บางทีเราก็มีของใหม่เกิดขึ้น เช่น เรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยชอบของสิ่งนี้ เราน่าจะขายอีกสิ่งหนึ่งได้นะ เมื่อเราออกสินค้าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เราก็ส่งอีเมลไปหาลูกค้า แต่คนไทยเนี่ยมีพฤติกรรมที่ชอบเล่นไลน์หรือชอบ add ไลน์ add เราก็อาจจะใช้ไลน์ตัวนี้เป็นสื่อเครื่องมือในการทำตัว cross sell หรือเขาเรียกว่าติดตามผลหรือ follow up พวกนี้นะครับ หาลูกค้ากลุ่มเดิมได้ จริงๆ ตรงนี้มันเป็น concept ของเรื่อง remarketing นะครับ หรือ retargeting ด้วย คือลูกค้าเนี่ย ที่เข้ามาของเราแล้ว เราโฆษณาซ้ำหรือว่าให้ข้อมูล ซ้ำกับลูกค้ากลุ่มเดิมที่เข้ามายังหน้าเว็บไซต์เรา พวกนี้เราเป็นการเขาเรียกว่าทำ retarget หรือ retargeting กับกลุ่มลูกค้านี้ ซึ่งทำให้เขาเกิดความสนใจในผลิตภัณฑ์ของเรา คือบางคนที่เข้ามาเว็บไซต์อาจจะไม่ซื้อก็ได้ ถ้าเรา retarget กลุ่มนี้ เราก็อาจจะได้บางคนที่กลับมาซื้อ เนื่องจากว่าตอนแรกเขาเป็นแค่ cold lead คือยังไม่รู้จักสินค้าเราดี หรือยังไม่รู้จักแบรนด์เราดี แต่เขาอาจจะอ่านเว็บไซต์เราแล้วเขารู้จักดีขึ้น แต่เขายุ่งต้องไปทำงานต่อ หรือว่าเพื่อนเรียก หรือต้องไปทำธุระเลยลืมไป คราวนี้เรา retarget เข้าไปอีกทีหนึ่งเขาอาจจะคิดได้เออเนอะเราอยากจะทำอย่างนี้นะ ส่วนลูกค้าบางคนที่เข้ามาถึงว่าจะกดสั่งซื้อแล้วแต่ยังไม่สั่งซื้อตัดสินใจอะไรบางอย่าง เราอาจจะ retarget กลุ่มนี้อีกแบบหนึ่ง เขาอาจจะติดเรื่องราคาถ้าให้ลดให้นิดนึงเขาอาจจะซื้อเลย หรือเขาอาจจะต้องการอะไรนิดหน่อยให้คนมาพิสูจว่า มีคนซื้อจริงเยอะนะ หรือว่าจะหมดเวลาแล้วนะให้รีบซื้อ ถ้าเราทำสิ่งนี้ไปให้ลูกค้ากลุ่มนี้จะทำให้ลูกค้าเนี่ย มีแนวโน้มที่จะซื้อกับเรามากขึ้น ทั้งหมดที่ผมปวงที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ sales funnel นะครับ ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงมาตั้งแต่เรื่องมี traffic เข้ามาใช่ไหมครับ มายังหน้า sales page หรือ landing page เรา แล้วมีการทำ remarketing หรือ retargeting แล้วก็มีพวกอีเมล follow up ต่างๆ หรือจะเป็น Line follow up ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Messenger ก็ได้ คือทั้งหมดเนี่ยทั้งปวงเราทำเนี้ยจะเรียกว่า sales funnel ผมหวังว่า ไอเดียนี้ทุกคนจะสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจตัวเองได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยถ้าเรายิงแต่โฆษณาทิ้งเลย มันจะ เสียเขาเรียกว่าเสียของเสียเงินฟรี เราควรจะต้องมีการคิดถึงระบบให้ครบทั้งระบบว่าเราจะทำระบบการขายหรือทำการตลาดได้ยังไงกับลูกค้ากลุ่มนี้ โอเคครับ วันนี้ก็ขอให้ข้อมูลเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะนำไปลงมือทำนะครับ สวัสดีครับ